นี่ค่ะเพื่อนๆมะเขือเทศสวนแม่ดาวนะคะ ไว้สำหรับตำส้มตำค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวแม่ดาวจะพาไปชมสวนกันนะคะ ก็ฝากช่วยกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวนะคะ กับเศรษฐกิจพอเพียงสวนบ้านบุญค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณแม่ยุคใหม่บายแม่ดาวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ดาวจะพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเทศนะคะ จะมีทั้งต้นมะเขือเทศใหญ่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศเล็ก อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศสำหรับเอาไว้ตำส้มตำนะคะ เพื่อนๆจะเห็นไหมลูกสีส้มๆแดงๆนี่นะคะเพื่อนๆนี่แม่ดาวจะให้ดูนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ เราก็ได้ผักผลไม้ในบ้านเราเนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่เอาไว้อยู่ไว้กินกันนะคะ ซื้อเพิ่มก็จะเป็นพวกเนื้อนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมต้นนี้จะเขาน้อง มะเขือนี่เขาดกมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นหนึ่งน่าจะมีเป็น50ลูกได้ค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ เล็กๆกำลังออก ลูกอยู่ด้านในก็เต็มไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ด้านในนะคะเพื่อนๆ อันนี้ เมล็ดพันธุ์ที่แม่ดาวได้มานะคะ ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แม่ดาวไปซื้อจาก ตลาดนะคะ มา 20 บาทถุงละ 20 บาทเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วแม่ดาวก็เอาเม็ดเขามาเพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็จะ เอาเม็ดเขามาเพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็จะได้ผลผลิตก็ไม่นานค่ะเพื่อนๆก็ประมาณ เดือนครึ่งนะคะ โดยประมาณ 45 วันก็ได้ ผลผลิตแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแม่ดาวก็ กำลังเก็บมะเขือเทศนะคะ ไว้สำหรับตำส้มตำโอ้อยู่ด้านในก็มีเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ วิดีโออาจจะ ขาดขาดหายหายบ้างนะคะ เพราะว่า เมมของแม่ดาวเต็มค่ะอ้าวลูกนี้ ไปโดนเขา ร่วงลงมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยมองเห็นไหมคะ เต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราอยากจะชวนเพื่อนๆนะคะมา ทำตามรอยของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เพื่อนๆเราได้อยู่ได้กินกันโดยที่ไม่ต้องซื้อหาเลยค่ะ และที่สำคัญคือปลอดจากสารเคมีด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆเยอะมาก เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ประมาณสัก 7:30ได้นะคะ แต่แดดแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าข้อเสียของมะเขือเทศนะคะ พวกมดแมลงหนอนเขาจะค่อนข้างชอบนะคะ แล้วก็ที่บ้านแม่ดาวไม่ได้ ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าเรากินเองนะคะ เราก็อยากให้สุขภาพของครอบครัวเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปลอดจากสารเคมีด้วยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยมีกิ้งกือตัวใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่คือธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ คือเรามีต้นไม้เยอะแยะเขาก็ชอบนะคะ เป็นภาวะพึ่งพาอาศัยกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นะคะ ด้านล่างก็มีอีกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ต้นนี้เยอะมาก คือปลูกแล้วคุ้มมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยปลูก ทีนึงก็ได้กินเยอะแยะเลยเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม นี่คะ ลูกเขียวกำลังจะออกเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลย ไงเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังปลูกอยู่ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเค สำหรับคลิปนี้แม่ดาวต้องลากันไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ อ้าว เดี๋ยวแม่ดาวบอกนิดนึงก็คือปุ๋ยที่แม่ดาวใส่นะคะ ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอก พวกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวก ขี้ไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่ดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ